ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสัง มหานาทิยา อธิวัฏานัง สุรักขันตานัง สัพพเทวานัง อิมินา สักการเรนะ สัพพเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยะนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณสมพงษ์คงด่าน ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณสมพงษ์คงด่าน ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยะนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณสมพงษ์คงด่าน ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญสาธุ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนครับข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณสมพงษ์คงด่าน ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญสาธุ